สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมยูชิกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาติดตามการเรียน ของ การเรียนมหาลัยกันนะฮะ วันนี้เราก็จะเรียนพละวันนี้มีเรียนแค่ครึ่งวันนะฮะ อ่าและตอนนี้เราก็กำลังรอลิฟต์อยู่หอในมีลิฟต์นะฮะ แต่ลิฟต์นี่คุณภาพมากเลย ไม่ตกได้ทุกเมื่อ
ตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูดูข้างล่างนะครับข้างล่างเป็นโรงอาหารนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปปริ้นงานด้วย เดี๋ยวติดตามกันว่าวันนี้เป็นไง ไป ครับ
ที่ดึงดูด
มาปริ้นงานนะฮะ
ที่ดีที่สุดในปีนี้นะครับ
โฟโต้หาทุกร้านไม่มีอะตอนเวลาแบบ เจ็ดโมงสี่สิบหกเรียนแปดโมง ให้ปองก็ยังหาวอยู่ ไม่มีร้านไหนเปิดเบย ครับเราไปปริ้นงานมาแล้วนะฮะ ก็กำลังจะไปเรียนวิชาพละนะครับ อันนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะโรงยิม เออนี่เป็นโรงยิม อย่างใหญ่อ่ะ เออแล้วเพื่อนเราก็นั่งอยู่ตรงนู้นนะฮะอาจารย์ยังไม่มาเลยนะครับ ถือว่าเราทำเวลาได้ดี very good อันนี้สมปองนะแล้วก็มีไอ้น้ำนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอเพื่อนเรากัน จะเป็นเพื่อนเรานะฮะ นู่นไกลๆอยู่นู่นเห็นไหมฮะ มันซูมได้แค่สามเท่าวิดีโอเออไปกล้องกองกันอยู่นั่นนะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ เขาเรียกว่ากลางมอนะฮะ ก็จะเป็นแบบวงวงวงเวียนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสนามกีฬา นี่ตรงนี้ อันนั้นไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพื่อนเราทั้งหมดหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีเรียนกับ ปีสองด้วยปีสามด้วยมีแบบ คณะบัญชีด้วย นะ มึงเซ็ตผมหน่อยไหมเพื่อน หัวมึงเป็นรังนกแล้วเนี่ย นี่แหละเท่อีกอะ มึงเอานิยามของเขาว่าอะไรมาเท่ มึงไปทางนู้น ลัดสนามอันนี้ก็เพื่อนเพื่อนของเรานะ
ส่งแล้ว
แล้วก็มีหัวหน้า หัวหน้าอยู่ตรงนี้ชี้ชี้เออนี่นี่ ทำงานไปส่งหัวหน้าเร็ว เราทำงานตรงเวลา ไอ้เหี้ยอยากให้เห็นได้แบบตอนตอนนั่งกินข้าวแล้วแบบลนชิบหาย ลนแบบลนจัดอะเออ เฮ้ยอะไร ลง YouTube นะเว้ย
เอาแบบสวยๆดิ
ไอ้ดุงเอ้ย
อุ้ยนาย ฝากส่งฝากอันให้ให้อูเห็นเลย
อะไรอ่ะ
เอาเอา
<laughs> อันนี้เป็นเหห้องคนที่สองนะ
สมปองสมปองกี่บาทบอกด้วยนะสมปอง
ไอ้ดุง
พอถึงเวลาพวกเองเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเองรอรายงานก็ได้ เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดไอ้นี่ให้
เฮ้ยปองจีบสาวอ่ะ
จีบสาวเหี้ยอะไรคุยงาน
<laughs> คุยงานด้วย อ่ะ นี่ก็มานั่งรออาจารย์เช่นเคย
รอจานนะครับ
ตื่นอย่างเช้าฮะถามว่าตื่นกี่โมง
ตีสี่
เฮียนี่กี่โมงแล้ว
แล้วกูไม่มีอะไรทำเลย
แปดโมงสี่นาทีนะอาจารย์บอกว่าอาจารย์อาจารย์บอกว่าคลาสที่แล้วอาจารย์บอกว่าอะไรนะอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นคนตรงเวลา
เหงาว่า
ใช่
อาจารย์บอกเลทสิบห้านาที
จริงเหรอ
ใช่
อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นคนตรงเวลาคุณต้องตรงเวลาด้วยนะครับไม่ใช่เหรอ
เออแกบอกตรงเวลาไอ้สิบห้านาทีก็คือคุณแบบมีสิทธิ์
เออคุณเลทได้สิบห้านาที
สิบห้านาทีอ่ะคือแกจะมาก่อน
อาจารย์บอกว่า แล้วแล้วอาจารย์ก็เปิดประตูแล้วบอกว่า
เออ
นี่ไงรถครูใช่ไหม
เพื่อนมันบอกว่าจานนอนนอนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน จริงเหรอ
ห้องเนี้ย
เออไม่ใช่แกไปอยู่โรงยิมหรือเปล่า
เออ จาน จานนอนอยู่เปล่า จาน จานไปสอนหรือไปใส่นี่สอนพิเศษหรือธรรมดาจานกลับบ้านก่อนนะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าโบมือลาบายบาย ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสิบนาทีแล้วนะฮะ
จานยังไม่มาเลย
ก็ยังไม่
เกียร์ที
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใครพงไก่ตัดเล็บมาเรียนวะ
ก็ถาม
คน ไก่ตัดเล็บแล้วมึงจะถามทำไม แปดโมงสิบนาทีแล้วอาจารย์ก็ยังไม่มานะฮะ ซึ่งอาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นคนตรงเวลามากๆนะเราจะไม่บอกด้วยว่าอาจารย์คนไหนเราจะไม่ถ่ายติดหน้า เดี๋ยวอาจารย์ไปเห็นใน YouTube แล้ว อาจารย์จะให้ F
ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ
ใจติด F โดยไม่รู้ตัวตอนนี้ก็ต้องรอต่อไปครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าอาจารย์จะมาตอนกี่โมง แล้วประเด็นคือคณะอื่นก็ยังไม่เห็นด้วยว่า หายไปไหนคือมันไม่ได้มีแค่เรียนคณะเรานะมันมี อะไรนะการตลาดแล้วก็มีวิศวะด้วยคนหนึ่ง เออบัญชีอ่ะ แม่งแบบเยอะมากอะแต่ว่าครั้งนี้คือหายเงียบกิ๊บ เขารู้ไหมว่าวันนี้มีเรียน เขารู้เปล่าวันนี้วันจันทร์เนี่ยเขาอาจจะนับวันผิดวันอังคารหรือว่าเขาอาจจะนับวันผิดวันอาทิตย์ อาจจะใช่
หรือว่าอาจารย์เรียนออนไลน์ก็ได้อะ
เออใช่ไหม
พละออนไลน์เหรอ
แต่แต่แต่อันนี้คือรถอาจารย์เหรอ
ถ้ากระโดดเชือก
รถกระบะอันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่อาจารย์ขี่มอเตอร์ไซค์
เออใช่มันจะมีมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆของอาจารย์
อยากเห็นอาจารย์แง้นว่าแบบนอนนอนนอนเบาะมาแน่มา
ถ้าแชทลงกลุ่ม
มันก็จะสุดจัดเกินละ แล้วไม่มีเบอร์ติดต่อเลยนะประเด็น
เออ
ชิบหายแล้ว
ไลน์ไงไลน์กลุ่มไง
อาจารย์แกงแล้วฮะจังหวะนี้เดี๋ยวรอดูกันว่าอาจารย์จะมาตอนกี่โมง ตอนนี้เราก็จะไปเล่นเปตองกันนะฮะ คาบแรกของวันนี้ <sighs> รู้สึกไงบ้างครับ
ครับแรกก็รีบเอาผ้าเลย
อาจารย์สั่งผ้ามาไม่ได้เอามา ไม่อยากเล่นเปตองอะ เล่นไม่เป็นอะอะไรของพวกหล่อนเนี่ย ไม่อยากเล่นเปตองเลยอยากเตะบอลมากกว่าผู้ชายแมนๆเรามันต้องเตะบอลเดี๋ยววะ เล่นเปตองมันแบบ ไม่ได้ กากหมายถึงว่ากีฬากาก <laughs> กูเนี่ยกากไอ้สัตว์ <laughs> เออเดี๋ยวไปดูกันตอนเล่นกันนะเป็นไงเราเป็นฆาตกร
นั่งดมอะไรเขาเขาสงสัย
เราเป็นฆาตกร
ขวดฟ้าๆมันคืออะไร
ถอนหญ้าตั้งแต่เด็ก
ไหนวะ ที่แกนั่งดมตรงนั้น อ๋อ อันคืออะไร แอลกอฮอล์ไง เอามาดมเหรอ ไม่มาดูไงเอ๊ะอะไรอยู่ในกระเป๋า
ถอนหญ้าก่อนนะถอนหญ้าก่อนไปเล่น นี่
ดม
ผู้ชายยืนนะผู้หญิงทำโคตรประสิทธิภาพ เฮ้อ ถอนหญ้าในเด็กเฮ้ย <laughs> เจอคนอู้อ่ะ
มันกินได้มันกินได้
<laughs> ตอนนี้เราก็ถอนหญ้าเสร็จแล้วนะฮะสังเกตได้เลยว่า เนียนกริบ
เพราะฉะนั้นเวลาเล่นนะครับ เราเล่นทีมสามถือคนละกี่ลูก
นี่ก็เป็นเปตองนะฮะ ท่านประธานรู้สึกไงการถอนหญ้าครับ
กี่ลูก
เหนื่อย
คน
เราเป็นฆาตกร
ละ ถือคนละสองถ้า
ฆาตกรฮะ
เราเป็นฆาเออไม่รักโลกเนี่ยฆาตกรดูหน้าฆาตกรไหม
ตัวนะไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการแข่งขันนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ลักษณะผ้าเปียกกับผ้าแห้งก็ได้ของอาจารย์ถนัดผ้าเปียกนะผ้าเปียกนะเวลาเล่นเห็นไหมอย่างเปื้อนเนี่ย
อ่า
นะมาก
นะครับเริ่มเล่นแล้วฮะแต่วันนี้ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นทีมอาจารย์
ทั้งห้าผู้กล้าทั้งหลายเลย
ได้แต้ม ขึ้นแก่นทีมอาจารย์ได้โยนลูกอ่ะเข้ามาโยนหนึ่งคน
แกนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยในกล้องมองไม่เห็น
อ่ะโยนให้ลอยเวลาโยนเปตองนะครับ
อ๋ออยู่นู่น
อ่ะหรือบอกจับยังไงก็ได้ที่ถนัดที่สุดจับนี้ก็ได้คว่ำมือหงายมือได้หมดแต่เขาไม่นิยมหงายมือโยนเวลาโยนลอยขึ้นไปให้มันตกแล้วให้มันไหล
นี่ เห็นอยู่ มาแล้วครับ ผู้เล่นคนแรก
อย่าโยนโดยใช้น้ำหนักเหวี่ยงข้อมือถ้าเหวี่ยงปั๊บลูกมันจะวิ่งปูดหายไปเลย นะสมมตินะอาจารย์บอกอาจารย์ออก
เฮ้ย
มานะครับตะกี้ให้ตกตรงนี้เห็นไหม
ผมแทงผมแทงไอ้บีม
แอบตกแค่ตรงนี้ อ่าต่อไปสีอะไร
ไอ้กล้อง
เออผมคอยดู
เอาสาธิตครับ
เฮ้ยเสียกล้อง โอ้โห
ทีมไหนได้แต้ม
เสียกล้องไกลดำครับ
สีขาวตามโยนใหม่แต่ที่คนที่โยนใหม่
เอาวะเอาวะ
เราเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะสมมติว่าคนที่โยนไปแล้วตรงนี้เนี่ย ต่อไปเขาจะต้องปรับตัวเขาเองอย่าเพิ่งให้คนอื่นเข้ามาโยน
เอาละครับตอนนี้เรามาซื้อหนังสือแล้วนะครับเมื่อกี้เล่นเปตองกันเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาซื้อหนังสือหนังสือภาษาอังกฤษเนาะอันนี้เป็นตึก ของสื่อสารมวลชนนะครับแบบน่าจะเป็นตึกสวยสุดแล้วมั้งผมว่า เออนี่ชั้นเก้านะครับคือวิวดีมากเลยอ่ะโหอยากให้เห็นตึกสาขาเราจริงๆนะเดี๋ยว vlog ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูตึกสาขาเรานะฮะ บอกเลยว่าเทียบกันแบบไม่ติดอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ vlog ในวันนี้นะก็จะให้มาดูชีวิตมหาลัยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีเรียนพละเนาะแล้วเดี๋ยว vlog หน้าเดี๋ยวอาจจะพาไปดูตึกสาขาที่ผมเรียนแล้วกันเนาะนะครับผมประมาณนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็ ขออภัยทุกท่านด้วยที่ถ้าเกิดว่า vlog นี้มันไม่ดีหรืออะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับอันนี้ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายล้วนๆเลยนะครับผมก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ